เอ่อชื่อแตงกวานะคะก็เอ่อทำงานชื่อจริงนะคะชื่อปาลดาเขมฤกษ์อำพลนะคะก็คือมีกิจการส่วนตัวเป็นคลินิกความงามนะคะอยู่แแถวแถวคลองสามนี่แหละค่ะอ่าเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วเนี่ยคือมีโอกาสได้ไปเปิดร้านที่เชียงใหม่อ่าพอดีเนี่ยจังหวะที่ไปเนี่ย ตัวเองเนี่ยมีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้อากาศอยู่แล้ว จังหวะที่ไปเนี่ยเชียงใหม่เขาเผาป่าพอดี คือเชียงใหม่อ่ะจะเผาป่า ปีหนึ่งเนี่ยประมาณสามเดือนนะคะมกรากุมภามีนา เมษาอาจจะเลยไปนะคะสิ้นสงกรานต์เนี่ยเชียงใหม่จะไม่เผาป่าแล้วนะคะ
เผาป่านี่ หมายถึงว่ามีคนลักลอบเผาป่า
คือคือเขาเผาเป็นวัฒนธรรมอะค่ะเหมือนกับว่าเขาเผาเพื่อที่เปิดหน้าดินปลูกพืชรอบใหม่ใช่ค่ะเขาใช้วิธีเผา
นะคะ ทำทำเกษตรใช่ไหมคะอ๋อแต่ว่ามันก็จะมีควัน
ใช่แล้วก
อืม็
ภูมิประเทศของเชียงใหม่เนี่ยเขาจะเป็นแอ่งเวลาควันควันออกมาจากภูเขาเนี่ยมันจะลงไปข้างล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วง สามสี่ เดือนเนี้ยเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งไปเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยควันหนาแน่นมากแล้วคนที่เป็นภูมิแพ้อากาศเนี่ยจะป่วย ค่ะเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยไปอ่านสถิติคนป่วยเป็นภูมิแพ้เยอะที่สุดแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยอากาศเพราะว่ามลพิษมันเยอะในช่วงแค่สามเดือนเนี้ยนะคะอ่า
เดือนเดือนไหนถึงเดือนไหนนะ
มกรากุมภามีนาแล้วก็อาจจะถึงกลางเมษา ค่ะ
เป็นช่วงที่บางท่านแพลนไปเที่ยวบอกว่าอากาศเย็นสบาย
ใช่สบายจริงๆคือพฤศพฤศจิกาธันวาต้นต้นมกราพอได้ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยไปไม่ไหวละ
ค่ะอ่านี่เรื่องของภูมิประเทศด้วยนะคะ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยพอพอไปอยู่ทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นภูมิแพ้อากาศเนี่ย เริ่มต้นก็เลยเป็นไซนัสก่อน ค่ะเป็นไซนัสก่อนก็เออกินยาแก้อักเสบไปหาหมอที่เป็นเฉพาะทางโรงพยาบาลเอกชนก็รักษามามันไม่หายนะคะมันก็เป็นไซนัสชนิดที่ลุกลามไปไปติดเชื้อในกระดูกแล้วจากกระดูกเนี่ยก็ติดเชื้อมาต่อที่บริเวณใบหน้านะคะ ก็ผ่าตัดคือตลอดเนี่ย ตลอด สามสี่ ปีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะวนเวียนกับเรื่องของการผ่าตัดแล้วก็กินยาแก้อักเสบ
ผ่าตัดเพื่อเพื่อทำอะไรคะ
ผ่าตัดเนี่ย เพื่อผ่าตัดเพื่อเนี่ยแหละค่ะคือ
ล้างโพรงไซนัสใช่ไหมคะ
ล้างโพรงไซนัสออกแล้วก็ไอ้ตัวที่ลุกลามออกมาเนี่ย
ค่ะ อืม
แก้ไขบริเวณที่กระดูกอักเสบแล้วก็ใบหน้าอักเสบอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ ผ่านผ่านทางช่องทางไหน
ทางปากอะค่ะ
เข้าไปทางปากนะคะถ้าจะเป็นการผ่าตัดไซนัสเนี่ย
ใช่
ไม่ได้มาเปิดที่ผิวหน้าของเราในตรงช่องไซนัสนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นการเปิดผ่านทางช่องปาก
ใช่ค่ะแต่ว่ามีที่หนักที่สุดเนี่ยคือผ่าไซนัสใหญ่เลยเนี่ยคือต้องนอนโรงพยาบาลสิบสี่วันที่เพราะว่าของเราเป็นชนิดเรื้อรังที่รามา แต่ระหว่างตั้งแต่เป็นเนี่ยกินยาแก้อักเสบพบหมอเฉพาะทางตลอด แล้วก็กินยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปรากฏว่าก็คือได้ของแถมมาเป็นโรคอีกเยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ
ยกตัวอย่าง
อ่าเดี๋ยวจะพยายามไล่ให้ฟังนะคะ ก็คือพอกินยาเคมีแล้วก็เป็นกลุ่มของยาแก้อักเสบเนาะ มันก็จะเป็นโรคกระเพาะก่อน แล้วก็เป็นกรดไหลย้อน แล้วไปไปมาๆมันเป็นปอดอักเสบ แล้วก็เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประจำเดือนก็ผิดปกติ แล้วก็ผมร่วง
อืม
เป็นเยอะมากเลยอะค่ะ คือหลายอย่าง
ค่ะ
แล้วแบบโอ้โหปวดข้อตื่นเช้ามานี่โอ้ยเข้าใจคนเป็นรูมาตอยด์เพราะว่าปวดข้อมากๆเลยเวลาขึ้นบันไดเนี่ยต้องสาวขึ้นไปอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เออแล้วผ่าตัดแต่ละครั้งเนี่ยคิดดูว่าสิบกว่ารอบภายในสามปีนี่คือแบบเออรู้สึกว่าเหมือนถึงวิบากกรรมมันลุมเราแล้วอะตอนนั้น
ค่ะตอนนั้นได้นึกถึงวิบากกรรมไหมคะ
อ่า นึกถึงค่ะเพราะตัวเองเปิดคลินิกความงามเนาะมันก็จะวนเวียนเกี่ยวกับการ
นึกถึง
ฉีดอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือตัวเองเข้าวัดอยู่แล้วก็จะพอรู้เรื่องเนี้ยว่าอ๋อตอนนั้นคือมันลุมเราอะไรเงี้ย เออช่วงนั้นก็ อาจจะมีบางอย่างที่เราไปทำผิดศีลหรืออะไรเงี้ยมันก็จะลุมได้ช่องมามันก็จะเป็นโดนทุกอย่างทั้งคนโกงทั้งสุขภาพไม่ดีทั้งภาระหนี้สิน คือทุกอย่างเลยค่ะ ทีนี้ก็โชคดีว่าแฟนเนี่ยเขาเคยเข้าค่ายหมอเขียวมาแล้วครั้งหนึ่ง เข้าที่ไหนก็ไม่แน่ใจนะคะเขาเข้าค่ายมาครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ป่วยหนักๆเขาบอกว่าให้ดื่มน้ำปัสสาวะ
อืม
ก็ ก็คือเวลาที่เราแบบเป็นหนักที่สุดแล้วอะคือมัน
ค่ะ
ทางไหนก็ได้นึกออกไหมคะความความอะไรที่เราสร้างมาฐานะเอ่ยความเป็นอยู่ที่ดีสะดวกสบายหรือว่าอะไรที่เราชอบแต่งหน้าแต่งตาคือมันหายแล้วอะเงินทองก็ไม่ได้มีค่าแล้วถึงตอนนั้นคือมันเออเอาเอาชีวิตให้รอดเถอะอะไรอย่างเงี้ย คือน้ำสดปัสสาวะก็ดื่มไปเลยไม่คิดมากเลยดื่มไปเลย ช่วงที่ดื่มน้ำปัสสาวะเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยดื่มไปมันก็จะมีง่วงนอนรู้สึกว่ามันไปปรับธาตุดื่มครั้งแรกขมมากเลยจากการที่เรากินยาเคมีเนี่ย เออดื่มครั้งแรกนี่มันง่วงนอนก่อน แต่มันก็ยังเอาไม่อยู่นะตอนนั้นก็มีการผ่าตัดหลังจากนั้นมาอีกแต่เราคิดว่าเรา ดื่มน้อยไปด้วยคือดื่มอาจจะแบบดื่มบ้างไม่ดื่มบ้างวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีการผ่าตัดหลังจากนั้นมาอีกประมาณห้าครั้ง ประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ย ฟิตมากเลยคือเหมือนกับว่าออกมาเมื่อไหร่ก็คือดื่มออกมาเมื่อไหร่ก็ดื่มเออ ออกมาเมื่อไหร่ก็ดื่มคืออย่างเงี้ย กลายเป็นว่าผลนี่ก็คือการผ่าตัดห่างไป ตอนนี้ห่างมานานมากแล้วการผ่าตัด เหลืออาการปวดข้อเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเป็นไม่เหมือนเดิมละ จะขึ้นบันไดไม่ต้องจับราว ตื่นเช้าไม่ปวดข้อ คือจริงๆเนี่ยอยากจะบอกพี่น้องว่าหายมาจากแบบน้ำปัสสาวะเลย เอ่ออื่นๆเชื่อเลย
เชื่อเชื่อว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เพราะว่า เพราะว่ายาเคมีไม่ได้ผลแล้วมันเพิ่มโรคสำหรับตัวเองนะคะ มันเพิ่มโรคมาบานไปหมดเลยเยอะมากเลย จนไม่รู้จะรักษาตรงไหน เพราะว่าโรคที่เพิ่มขึ้น หมอก็จะจัดยาในส่วนที่มาเพิ่มโรคตัวนั้นอีก อย่างเช่นการรักษาข้อก็จัดยารักษาข้ออักเสบมาอีก ก็ทำให้กระเพาะเป็นแผลหนักขึ้นอีก คือมัน มันซ้ำไปไงคะ ก็เลยเลิกเลย คือเอา เอายาที่หมอให้เนี่ย คือก็ไปหาพูดคุยแล้วก็เอายากลับบ้านแล้วก็ไม่กิน ก็มาใช้วิธีการอย่างเงี้ยค่ะ ดื่มน้ำปัสสาวะ แล้วก็ดีท็อกซ์สองอย่าง
ได้ได้ล้างโพรงจมูกไหมคะ
ล้างโพรงจมูกด้วยน้ำเกลือ คืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ยา เพราะว่าเริ่มขยาดยาแล้ว ยามันเยอะไป เพราะว่าไอ้ที่ปวดข้อเนี่ย ก็รู้ รู้ว่ามันเป็นจากยา มันเป็นพิษสะสมตามข้อ มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ
ทำทำไมจึงคิดว่าทำดีท็อกด้วยคะ
ทำดีท็อกด้วยเนี่ย เพราะว่าไม่สบายท้อง ท้อง
อืม
ท้องอืดลมเยอะ ถ่ายยาก
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยทำ ทำก็รู้สึกว่าเบา แต่ว่าช่วงแรกเนี่ย ไปทำกาแฟ เออ เราก็แบบไม่
อืม
ไม่ ยังไม่เคยมาเข้าเองเนาะ ไปทำกาแฟปรากฏว่าร้อนในบ่อยมากเลย
ค่ะ
รู้สึกว่ามีอาการหูดับ มีอาการเจ็บหู มันก็คงเป็นลักษณะว่าร้อนเกิน แล้วไปซ้ำร้อนอีกทีนึง ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นใช้น้ำปัสสาวะกับสมุนไพรฤทธิ์เย็นผสมกัน แล้วก็ดีท็อก
ค่ะ
ค่ะ
ที่ที่ถามตรงนี้เพราะว่าถ้าถ้าเป็นข้อมูลที่ทางแพทย์วิถีธรรมแนะนำนะคะในเชิงเชิงข้อมูลวิชาการด้วยเลยเนี่ยก็คือ การสวนล้างลำไส้ใหญ่นี้มันจะช่วยช่วยให้พิษออกมาจากร่างกายใช่ไหมคะการสะสมของอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยค่ะเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยบางท่านจะอาหารนั้นจะอยู่ในร่างกายเราถึงสองวันเขาถึงจะออกมาทีนี้ช่วงนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะเขาจะเกิดแก๊สพิษขึ้นแก๊สพิษนี่คือกระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้เป็นสารภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นในในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยค่ะการสวนล้างลำไส้ใหญ่ก็คือเป็นการเอาเอาตัวกระตุ้นนั้นน่ะฮิสตามีนตัวนั้นน่ะเอาออกออกมาก็เลยจะช่วยช่วยเรื่องของภูมิแพ้ได้ช่องทางหนึ่งแล้วทีนี้น้องแตงกวาเอามาร่วมกับการใช้ปัสสาวะบำบัดร่วมเนี่ยก็จะเพิ่มเพิ่มพลังของอ่าคือเพิ่ม การสวนล้างลำไส้ออกนี่เป็นการเอาพิษที่เป็นกระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้ออกช่องทางหนึ่งแล้วก็มาใช้น้ำปัสสาวะปรับสมดุลด้วยนะคะแล้วก็ก็เลือกถูกนะคะที่เลือกวิธีการอย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ได้ทำอย่างอื่นก็คือได้ทำสองอย่างนี้นะคะค่ะแต่การหยิบอะไรมาใช้ถูกหรือไม่ถูกเนี่ย มันจะมีเรื่องของวิบากกรรมร่วมด้วย บางที หยิบสิ่งนี้มาเออมันก็จะตรงไงแต่บางครั้งการคัดเลือกแบบที่เราไม่รู้บางทีเขาก็จะ ทำให้เราหยิบไม่ถูกนี่ก็ถือว่ามีอานิสงส์ของการที่เขาปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยเนาะที่ทำให้เลือกวิธีมาถูกค่ะเชิญต่อค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเลือกไม่ถูกจริงๆนี่รับรองเลยว่าแบบถ้าทานยายาตามที่หมอให้มาครบนี่คือ คืออาจจะหนักอะติดเตียงแล้วอะเพราะว่าเพราะว่ายามันเยอะมากๆยานี่หมอคือไล่ตามเลยพอมีเป็นโรคกระเพาะก็เป็นยาลดกรดอะไรโหมาอีกเต็มไปหมดยาภูมิแพ้ให้กินต่อต่อเนื่องกันหกเดือนอย่างเงี้ยทุกวันต้องกินคือไม่เอาแล้วอะยาหมอคือ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือโบกมือเลย
ค่ะ ตอนนี้มีความคิดยังไงกับการที่เราได้มาเข้าค่ายแล้ววันนี้ก็วันที่หกแล้วความรู้ที่ได้จากในค่ายคิดว่าจะเอาไปใช้ในชีวิตของเราได้ยังไงคะ
ค่ะก็ก็คิดว่าเออกลับกลับไปก็คงทำให้ต่อเนื่องคือก็ทานอาหารจืดงดเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็ดีท็อกเนี่ยเปลี่ยนเป็นฤทธิ์เย็นดื่มน้ำปัสสาวะก็คือได้ความรู้มากขึ้นทั้งทั้งทางเรื่องการปรับสมดุลแล้วก็เรื่องของธรรมะที่ท่านอาจารย์หมอเขียวได้สอนด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเราก็รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิบากกรรม
ค่ะ
แต่แต่ก่อนมาค่ายเนี่ยทำมาอยู่แล้วนะคะก่อนดื่มน้ำปัสสาวะเนี่ย จะขอขมากรรมหมดเลยไล่ตั้งแต่พระรัตนตรัยลงไป ถึงเจ้ากรรมนายเวรถึงสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่คือทำทุกวันสม่ำเสมอรู้สึกว่ามันดีแบบ มันดีผิดหูผิดตาเลยค่ะเรื่องของการขอขมากรรมเนี่ย
อืม
ดีแบบปกตินี่คือแป๊บหนึ่งก็ต้องอาการกำเริบมาอีกกำกำเริบมาอีกละตั้งแต่ขอขมากรรมเนี่ยไม่ทำอะไรมากเลยดื่มน้ำปัสสาวะไปเรื่อยๆดีท็อกไปเรื่อยๆเออมันหาย
ค่ะ
เออทุกอย่างก็คือชีวิตมันดีขึ้นหลายๆอย่างทั้งเรื่องของธรรมะทั้งเรื่องของ คือชีวิตประจำวันทุกอย่างรวมทุกอย่างด้วยอยู่ในนั้นเมื่อเราแบบ
ค่ะ
ศึกษาธรรมะแล้วปฏิบัติตามอะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณน้องแตงกวานะคะได้มาแบ่งปันกับพี่น้องให้ได้เห็นเจ้าตัวก็จะรู้ว่าจะเลือกใช้สิ่งไหนกับตัวเองตอนนี้ก็ได้มีช่องทางแล้วนะคะ
ค่ะ มีช่องทางแล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไป